น้องแตงโมถูกทำให้ตายอัยการต้องระวังสำนวนไม่ตรงปกโดยพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิ์บุตร เงื่อนงำความตายโดยผิดธรรมชาติของน้องแตงโมหรือนิดาภัทรธิดาดาราสาวคนที่สนใจในการแสดงรวมถึงชีวิตรักที่หักมุมชายหนุ่มผู้ที่รักและภักดีต่อเธออย่างเสมอต้นเสมอปลายมาหลายปี ในที่สุดก็ได้ตัดสินใจมีความสุขกับความรักอันบริสุทธิ์เรียบๆง่ายๆแต่เต็มไปด้วยความจริงใจของคนธรรมดาคนหนึ่งอย่างไม่คาดฝัน เปรียบเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่โดยไม่ได้ซื้อเลขสวยหรือคิดหวังอะไรตามที่เคยเปิดใจไว้แต่ทำให้เธอยิ้มได้หลังจากต้องทุกข์ทนใจตามลำพังหลังจากบิดาได้เสียชีวิตไปหลายปี แต่ช่วงเวลาที่เธอมีความสุขนั้นแสนสั้นและมีอันต้องพรากจากรักแท้ที่เพิ่งพบกันไปชั่วนิรันดร์ด้วยความตายที่เป็นปริศนาคาใจของผู้คนแทบทั้งประเทศจนกระทั่งบัดนี้ โดยยังไม่มีคำตอบหรือคำอธิบายถึงพฤติการแห่งการตายจากตำรวจผู้รับผิดชอบจากการสอบสวนว่าเธอตกจากเรือเร็วและจมน้ำตายกลางลำน้ำเจ้าพระยาตามที่คนบนเรือทุกคนบอกโดยที่ไม่มีใครสามารถช่วยชีวิตแม้กระทั่งโยนเสื้อชูชีพหรือห่วงยางไปให้เธอเกาะลอยคอไว้ให้ได้อย่างไร จากการสอบสวนคดีอาญาหรือว่าการชันสูตรพลิกศพประเทศไทยตำรวจผู้ใหญ่พูดมั่วว่าเป็นความลับราชการตลอดมาไม่สามารถบอกใครรู้ได้แม้แต่ผลการตรวจทางวิทยาศาสตร์หรือรายงานการชันสูตรศพก็เป็นความลับสำหรับประชาชนทุกคนเว้นแต่สื่อหรือทนายพวกเดียวกันที่ตำรวจผู้ใหญ่จะให้ดูอะไรแล้วเข้าใจยอมรับได้ง่ายๆก็แอบบอกเป็นพิเศษเฉพาะตัวได้ คำถามย้อนไปตั้งแต่เธอถูกผู้จัดการส่วนตัวชวนให้ไปลงเรือเร็วในวันและเวลาดังกล่าวด้วยวัตถุประสงค์ใด เป็นการชวนไปเพื่อพักผ่อนชมวิวสวยด้วยความหวังดีไม่มีอะไรแอบแฝงตามที่กระติกพูดจริงหรือไม่ ประเด็นนี้คงไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวกระติกและปอรวมทั้งโรเบิร์ตเท่านั้นรวมทั้งเหตุตกเรือเกิดจากการกระทำของใครเพราะมีการขัดใจจนเกิดการใช้กำลังผลักให้ตกไปโดยเจตนาหรือว่าเล็งเห็นผลอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่ประชาชนบางส่วนตั้งข้อสงสัยหรือไม่ หรือมีการประทุษร้ายไม่ว่าจะเป็นการพยายามลวนลามรวมทั้งการใช้สารมึนเมาและสารกระตุ้นอื่นใดแอบใส่ในแก้วไวน์ส่งให้เธอดื่มจนไม่สามารถครองสติได้ทำให้เธอเสียหลักพลัดตกไป ข้อสงสัยเหล่านี้ตำรวจได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานและได้มีการตรวจพิสูจน์ไว้อย่างครบถ้วนหรือไม่ หากทั้งหมดนั้นไม่ใช่แต่เป็นเพราะความประมาทของนายปอโรเบิร์ตและแซนคน3คนบนเรือตามที่ตำรวจแจ้งข้อหาตามมาตรา 291 ซึ่งคำถามก็คือการสอบสวนมีพยานหลักฐานอะไรยืนยันการกระทำผิดข้อหาประมาทที่ทุกคนให้การปฏิเสธเช่นนั้น และสุดท้ายอัยการจะมาสั่งฟ้องและพิสูจน์การกระทำผิดจนสิ้นสงสัยในชั้นศาลและนำไปสู่การพิพากษาลงโทษบุคคลทั้ง3ได้ไม่มีโอกาสยกฟ้องอย่างแน่นอนตามที่ตำรวจสรุปสำนวนการสอบสวนเสนอให้อัยการพิจารณา หรือว่าแท้จริงเป็นสำนวนไม่ตรงปกคือสรุปเสนอให้อัยการสั่งฟ้องแต่พยานหลักฐานไม่สามารถพิสูจน์ให้ศาลพิพากษาลงโทษได้กันแน่ ซึ่งถ้าอัยการเห็นเช่นนั้นก็ควรสั่งให้มีการสอบสวนจนสิ้นสงสัยเหมือนในกรณีที่คุณสาวิตรีสำริดสุขโชคอัยการจังหวัดคดีศาลแขวงนนทบุรีสั่งคืนสำนวนที่ตำรวจเสนอให้ฟ้องกระติกข้อหาให้การเท็จไปรวมไว้กับคดีหลักและเสนอมาใหม่ อัยการไม่ควรสั่งฟ้องมั่วๆไปซึ่งจะทำให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงเมื่อศาลพิพากษายกฟ้องเพราะจะไม่มีใครสามารถสอบสวนหรือดำเนินคดีในข้อหาใดให้เกิดความยุติธรรมกับน้องแตงโมได้อีกต่อไป ประมาทคือการกระทำโดยปราศจากความระมัดระวังและการกระทำให้นั้นเป็นเหตุให้มีผู้ถึงแก่ความตายบัญญัติไว้ในมาตรา 91 ซึ่งอัยการต้องบรรยายฟ้องและแสดงพยานหลักฐานให้ศาลเห็นอย่างชัดเจนจนปราศจากข้อสงสัยว่าทั้ง3คนได้กระทำโดยปราศจากความระมัดระวังอย่างไรจนเป็นเหตุให้น้องแตงโมตกเรือไป คดีนี้มีข้อพิรุธเกิดขึ้นกับผู้ที่อยู่บนเรือทุกคนมากมายตั้งแต่ไม่มีใครสังเกตเห็นความเคลื่อนไหวของเธอซึ่งเป็นดาราและแขกคนสำคัญของเรือและในห้องโดยสารซึ่งกว้างยาวเพียง 3-4 เมตรนั้นเมื่อเธอลุกขึ้นยืนและต้องขอทางบางคนเดินไปท้ายเรือปีนข้ามแนวกั้นที่อันตรายไปนั่งปัสสาวะโดยมีแซนนอนยื่นขาให้จับไว้เป็นเวลาไม่น่าจะต่ำกว่า 2-3 นาที รวมทั้งขณะที่เธอเสียหลักตกน้ำไปก็ไม่มีใครโดยเฉพาะผู้ขับเรือได้ยินเสียงร้องหรือสิ่งผิดปกติอะไรนอกจากเสียงตะโกนบอกของแซนเท่านั้นและหลังเกิดเหตุได้พยายามหาร่างหรือศพเธอไม่พบทุกคนต่างก็แยกย้ายกันกลับบ้านไปวิ่งหาที่ปรึกษาและทนายความกันวุ่นวายทั้งที่ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาว่าใครกระทำความผิดอาญาอะไรเลยพวกเขากลัวอะไร หากแต่ละคนแน่ใจว่าไม่ได้กระทำผิดในเรื่องใดเมื่อได้เข้าพบพนักงานสอบสวนถูกซักถามรู้เห็นอะไรก็พูดไปตามจริงไม่จำเป็นต้องซักซ้อมหรือแต่งคำพูดอะไรให้สอดคล้องกัน นอกจากนั้นในการปฏิบัติของตำรวจต่อการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานและเก็บรักษาวัตถุพยานรวมทั้งการสั่งเปลี่ยนสถานที่ชันสูตรศพจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ตามปกติให้ไปเป็นสถาบันนิติเวชวิทยาตำรวจอย่างไม่มีเหตุผล ก่อให้เกิดปัญหาความน่าเชื่อถือต่อรายงานการตรวจพิสูจน์หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ไม่พบสิ่งผิดปกติใดและลามไปจนถึงความเชื่อถือต่อผลการตรวจชันสูตรศพโดยสถาบันนิติเวชวิทยาตำรวจอีกด้วย ซึ่งจนกระทั่งบัดนี้ประชาชนก็ยังไม่มีโอกาสรู้และเห็นผลการตรวจว่าน้องมีบาดแผลและร่องรอยเล็กใหญ่ในจุดใดและน่าจะเกิดจากวัตถุชนิดใดในขณะที่ยังมีชีวิตและลมหายใจก่อนหรือหลังตกจากเรือ และถ้าตกจากด้านท้ายเรือตามคำบอกของแซนจริงแผลยาวขนาดใหญ่ในบริเวณหน้าขาอ่อนด้านขวาด้านในจะสามารถโดนใบพัดหรือฟินเรือบาดขณะเล่นจนเกิดแผลเช่นนั้นได้จริงหรือไม่ การพิสูจน์บาดแผลขนาดใหญ่นี้ว่าเกิดจากโดนวัตถุชนิดใดและเมื่อใดอย่างเชื่อถือได้เป็นคำตอบที่สำคัญที่สุดต่อการสรุปพฤติการแห่งการตายให้ความยุติธรรมกับน้องแตงโมและทุกๆคน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580